เป็นช่วงบ่ายแก่ๆของวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 15:40 น.ครับ อากาศร้อนอบอ้าวหมดมื้อมื้อนี้ครับ อุณหภูมิอยู่ที่สูงสุดมื้อนี้อยู่ที่ 40 องศา บักพริกกะบ่ค่อยติดหน่วยเห็นบ่ เพราะหยังอากาศร้อนเกินไป ดอกกระร่วง บ่เป็นหยัง เขาปลูกอยู่สองข้างทาง นี่เป็นการให้น้ำแบบระบบน้ำแบบน้ำแถบน้ำแบบมินิสปริง บ่แม่นมินิ ก็เป็นมินิแหละ แต่ว่าเป็นท่อแบบแถบน้ำ ปล่อยน้ำมา เบิ่งบรรยากาศการให้น้ำแบบก็ประหยัดดีครับ ทั้งประหยัดทั้งสะดวก แต่ว่าฝั่งซ้ายมันเจอแดด แดดละหญ้ามันขึ้นหลาย เดี๋ยวก็ต้องมาถอนหญ้า ต้นบักฮุ่ง บักมะละกอ ต้นบักน้อยนาก็กำลังสิขึ้น ตรงนั้นสิเป็นท่อ เอาท่อมาลง น้ำพอแล้วบ่ ไหลแฮงบ่ ฮะ ปิดแม่ อันนี้ของเฮาปิดได้แล้วนี่ ของเพิ่นบ่แฮงบ่ ฮะ เขาเจ้าเปิดบ่หลาย หรือว่าอยู่นี่เปิดบ่หลาย อ๋อ แม่ว่าสิออกรูน้อยๆ แต่ว่าปริมาณน้ำอะ พุ้นน่ะ หลายคักเด้อน่ะ เอามาบอกหยังยามจนเฮ็ดสิแปะสิแล้ว แล้วสิมาบอกให้หยัง คือบ่บอกในทีแรกเนาะ ส่วนอยู่ด้านในนี่เป็นบ้านกาแฟ โอ้ อันนี้เป็นต้นส้มป่อย ส้มป่อยได้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่ง แตกยอดงามมาแล้ว ส้มป่อย เอามาสองต้น ต้นส้มป่อย ต้นส้มโฮงอยู่พุ้นก็สิตายแล้ว ต้นส้มโฮงเดี๋ยวมึงส่ง มาเบิ่งแปลง มาเบิ่งผังปลูกบ้านกาแฟ บ้านกาแฟอย่างที่ผมบอกเมื่อคืนนี่แหละ คือ แก้วนี่สิพยายามเอาแก้วโดยผลิตมาจากใส่บ้องไม้ไผ่นี่แหละ บ้องไผ่ซางนี่แหละ กินแล้วก็เอาเมือบ้านได้เลย แก้วกาแฟ สิเป็นเฮ็ดเสาเก้าต้น บ้านกาแฟ เสาเก้าต้น น้ำที่เห็นคือน้ำจากโซลาร์เซลล์ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แปลเป็นพลังงานไฟฟ้า อันนี้เขาเอิ้น อยู่บ้านเขาเอิ้นเทริน เทริน เพื่อกันทรุด เป็นน้ำ อันทางหุ่นยุบลงแน่ละ สิเฮ็ดให้มันเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองก็คือการสร้างที่มันสูง สร้างสูง ใส่เสาต่อเอาครับ บ่ใส่เสาสูงทีเดียวเลย เสาสูง ถ้าใส่เสาสูงทีเดียวแล้วมันยกยาก เพราะมันยกยาก เพราะว่ามันสูง มันต้องใช้แรงงานหลาย ก็เลยต้องเอาเป็นเสาต่อเอา ข้างล่างก็เป็นเสาไม้ บ่เป็นเสาปูน ข้างล่างก็เสาไม้ แล้วเดี๋ยวมาเทน้ำยากันปลวกลง ราดลง ก็เฮ็ดต่อเชื่อมมา เชื่อมทั้งสะพาน สะพานแห่งนี้แหละ เชื่อมจากสะพานนี่ไป ก็สิเอาขึ้นสูงจักหน่อย เสานั้นก็สิได้ใส่ไอ้ไม้ แต่นั้นก็เอาไม้นั่นออก ก็สิได้ใส่คือเก่า รื้อไม้แป้นปีกออก เอาไม้เก่ามาใส่ ไอ้ลูกหมาสองตัวก็คือดอลลาร์กับยูโรนั่นขัง เพราะว่าไปเป็นศัตรูกับไก่ ไปกัดไก่ป่าผมพุ้นน่ะ ไปต้อนไก่ออกจากเล้าแล้วก็กัดกิน เพราะฉะนั้นดัดสันดานก็คือต้องขัง แล้วปล่อยยามมื้อคืนเอา ยามมื้อคืน อันนี้การให้น้ำแบบขั้นบันได การให้น้ำแบบวิธีนี้คือ มันสิเปลืองน้ำจักนิดนึง แต่ว่ามันสร้างความชุ่มฉ่ำได้หลาย สร้างความชุ่มฉ่ำได้หลาย ได้โดน ปล่อยไปตามแสงแดด แดดมีเท่าใดก็ปล่อยไปเท่านั้น นี่แดดอ่อนแล้ว ประมาณเกือบ 4 โมง แดดอยู่ได้ประมาณนี้ครับ บรรยากาศคาดว่าน่าสิร่มรื่นดีในปีหน้า เพราะว่าสวนไผ่มันได้รับน้ำ ได้รับน้ำรับปุ๋ย สิเอาขี้หม้อกองอ้อยมาลงปีหน้า สิเอาลงจัก 100 ตันนะครับ ขี้หม้อกอง เอามาลงเทไว้ เทไว้ เทไว้เลย ส่วนดอกกระเจียวทั้งนอก ดอกกระเจียวกำลังขึ้น นะ อุปกรณ์การเจาะ ก็ประมาณ ให้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือสิเห็นรูปเห็นร่างแล้วอยู่ดอก ส่วนกอนี่สิบ่ได้เอาออก สิไว้ตรงกลางนี่แหละ ไว้ตรงกลางเลย มันมีบรรยากาศ สร้างไว้ตรงกลางเลย มันค่อยธรรมชาติ หลังคาเวลามุงก็สิเบียดเอา เบียดเอา